สวัสดีครับชาวไอทีกฟกทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมาคุยกันหน่อยครับ เรื่องแบบสำรวจข้อมูลระบบสารสนเทศที่เพิ่งส่งมาถึงพวกเรานี่แหละครับ
ใช่แล้วครับ คือผมเข้าใจเลยนะ หลายคนพอเห็นปุ๊บอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ งานเอกสารมาอีกแล้วเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนครับ จริง ๆ แล้วเจ้าแบบสำรวจตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ภาระเลยนะ แต่มันคือโล่ครับที่จะช่วยปกป้องทั้งระบบ แล้วก็ปกป้องตัวผู้ดูแลอย่างพวกเราทุกคนด้วย
โอ้โห พี่ ผมว่าภาพนี้มันจี้ใจดำคนทำงานอย่างเราสุดๆเลยนะ ตี 2เสียงโทรศัพท์ดัง แล้วคำถามแรกที่แวบเข้ามาในหัวเลยคือ ระบบไหนล่มอีกวะเนี่ย และคนที่ต้องรับสายแรกก็คือพวกเรา System Admin นี่แหละครับ ไม่มีใครอื่นเลย
มันเป็นภาพที่คุ้นเคยกันดีมากๆเลยครับ ความกดดันทั้งหมดมันถาโถมเข้ามาในเสี้ยววินาทีนั้นจริง ๆ
ใช่เลยครับพี่ ฝั่งซ้ายนี่คือชีวิตจริงเลยนะ วิ่งวุ่นหาเบอร์ vendor เอ๊ะ สัญญา MA หมดอายุไปหรือยังนะ backup ล่าสุดมันเมื่อไหร่กันแน่ แล้วสุดท้ายพอแก้ปัญหาช้า ก็เรานี่แหละที่โดนตำหนิอยู่คนเดียว แต่ทีนี้ลองนึกภาพฝั่งขวาสิครับ ถ้าเรามีข้อมูลทุกอย่างพร้อมอยู่ในมือ มีแผนที่ชัดเจน เราจะเปลี่ยนจากความโกลาหลมาเป็นการควบคุมสถานการณ์ได้ทันทีเลย เราจะรู้เป๊ะๆว่าต้องโทรหาใคร backup อยู่ตรงไหน และที่สำคัญที่สุดนะ ความรับผิดชอบมันไม่ใช่ของเราคนเดียวอีกต่อไป แต่มันเป็นเรื่องของทั้งองค์กร นี่แหละครับ คือเป้าหมายที่เรากำลังจะไปด้วยกัน และไอ้เจ้าเครื่องมือที่จะพาเราไปสู่จุดนั้นได้ ก็คือแบบสำรวจตัวนี้นี่แหละครับคำถามสำคัญก็คือ มันเป็นแค่งานน่าเบื่อ หรืองานที่สร้างกรอบป้องกันให้เรากันแน่ โอเค งั้นเอาจริง ๆ เลย เป้าหมายหลักของแบบสำรวจนี้คืออะไรกันแน่คะพี่
เป้าหมายหลักมีข้อเดียวเลยครับ ง่ายๆเลย คือการนำข้อมูลเชิงเทคนิคจากหน้างานจริงที่ทุกคนกรอกเข้ามาเนี่ย ไปสร้างเป็นแผนกู้คืนระบบ หรือ IT Disaster Recovery Plan ที่มันใช้งานได้จริง ไม่ใช่เอกสารสวยๆ ที่ทำเสร็จแล้วเก็บไว้บนหิ้งนะ แต่มันคือคู่มือเอาตัวรอดของพวกเราเลย เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริง ๆ
และผมขอย้ำตรงนี้ชัดๆเลยนะครับ ว่าการสำรวจครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อจะมาจับผิดว่าใครทำอะไรไม่ถูกต้อง ระบบใครมีช่องโหว่แต่มันคือการที่เราทุกคนมาช่วยกันสร้างเส้นเลือดใหญ่ที่จะหล่อเลี้ยงระบบขององค์กร ให้กลับมาทำงานได้เร็วที่สุด เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ISO 22301 และ ISO 27001 ที่เรากำลังทำกันอยู่ครับ ฟังดูมีประโยชน์มากเลยครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เราต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้าง มันจะยุ่งยากซับซ้อนไหมครับ
ไม่เลยครับ ง่ายๆเลย ลองคิดซะว่านี่คือการทำเอ็กซเรย์ระบบของเราแบบเร่งด่วนใน 30 นาที เพื่อดูโครงสร้างสำคัญทั้งหมดครับ
เราออกแบบมาให้ใช้เวลาไม่นานเลยครับ แค่ประมาณ 20-30 นาทีเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นการลงทุนเวลาที่น้อยมากๆ เมื่อเทียบกับพิมพ์เขียวการกู้คืนระบบที่เราจะได้กลับมาเป็นของขวัญครับ 30 นาที โอเคพอไหวครับ แล้วข้อมูล 6 ส่วนหลักๆ ที่ต้องกรอกมีอะไรบ้างคะพี่
หลักๆ ก็จะมี 6 เรื่องที่คนไอทีอย่างเราๆ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ 1 คือ System Profile ทั่วไป 2 ก็เป็นข้อมูล Vendor กับสัญญา MA 3 คือการประเมินความสำคัญของระบบ หรือค่า RTO/RPO ที่เราคุ้นๆกัน 4 คือกลยุทธ์การ Backup 5 คือ Technical Dependencies หรือการพึ่งพิงระบบอื่นๆ และสุดท้ายคือการเช็คความพร้อมด้าน Security ตามมาตรฐาน ISMS ครับ
อย่างในส่วนของความสำคัญหรือ criticality เนี่ย เราจะแบ่งเป็นระดับ tier เลยครับ อย่าง Platinum นี่คือระบบที่สำคัญที่สุด แบบว่าห้ามล่มเด็ดขาด ต้องกู้คืนให้ได้ภายใน 4 ชั่วโมง ส่วน Gold ก็สำคัญมาก กู้คืนใน 24 ชั่วโมง ข้อมูลที่ทุกคนให้มาตรงนี้แหละ จะทำให้ทั้งองค์กรเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า ระบบไหนคือหัวใจของการทำงานจริง ๆ อ๋อ และไอ้คำว่า RTO กับ RPO ที่เราได้ยินกันบ่อยๆล่ะครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
เข้าใจง่ายๆ แบบนี้เลยครับ RTO หรือ Recovery Time Objective คือคำถามว่าระบบต้องกลับมาออนไลน์ได้เร็วแค่ไหน ส่วน RPO หรือ Recovery Point Objective คือเรายอมให้ข้อมูลหายย้อนหลังได้มากที่สุดแค่ไหน เช่น ข้อมูลของเมื่อวาน หรือข้อมูลเมื่อชั่วโมงที่แล้ว การตอบคำถาม 2 ข้อนี้นะครับจะเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์การ backup และการลงทุนทั้งหมดเลย
โอเค เข้าใจชัดเจนเลยครับพี่ ทีนี้พอเราสละเวลากรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ากับเวลา 30 นาทีของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ
คุ้มค่าแน่นอนครับ และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดเลย คือผลลัพธ์ที่ได้กลับมา มันมีค่ามากกว่าแค่การกรอกฟอร์มให้เสร็จๆไปเยอะเลยครับ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะ มีกฎเหล็กง่ายๆ ข้อหนึ่งที่อยากจะย้ำกันก่อน คือ 1 ระบบต่อการตอบแบบสอบถาม 1 ครั้งนะครับ ถ้าใครดูแลอยู่ 3 ระบบ ก็รบกวนช่วยกรอก 3 ครั้งนะครับ เพื่อให้ข้อมูลของเราแม่นยำที่สุดจริง ๆ
โอเคครับ ชัดเจนครับผม
แล้วก็ถ้าหากไม่แน่ใจข้อมูลส่วนไหนไม่ต้องกังวลเลยนะครับ อย่างเช่นสถานะสัญญา MA เนี่ย ก็สามารถสอบถามจาก vendor หรือฝ่ายจัดซื้อได้โดยตรง หรือถ้าไม่แน่ใจเรื่อง policy ด้าน security ต่างๆ ก็ถามคณะทำงาน ISO ได้เลยครับ เรามีทีมคอยช่วยเหลืออยู่แล้ว และนี่คือภาพที่จะเกิดขึ้นครับ พอเราได้ข้อมูลจากทุกคนมา step 1เราจะนำไปวิเคราะห์ความเสี่ยง และก็สร้างแผน DRP step 2ข้อมูลตรงนี้แหละจะกลายเป็นหลักฐานชั้นดีในการของงบประมาณด้าน IT และสุดท้าย step 4งบประมาณนั้นก็จะกลับมาในรูปแบบของการอัปเกรดระบบ หรือเครื่องมือใหม่ๆ ที่จะทำให้การทำงานของพวกเราง่ายขึ้นและมั่นคงขึ้นครับ
โอ้โห แบบนี้เห็นภาพเลยครับว่าข้อมูล 30 นาทีของเรามันไม่ได้หายไปไหนเลย มันเดินทางไปสร้างประโยชน์ต่อจริง ๆ
ถูกต้องครับ และหัวใจของมันคือประโยคนี้เลย ข้อมูลนี้จะทำให้ผู้ดูแลระบบ ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงไว้คนเดียวอีกต่อไปเมื่อเกิดวิกฤต เพราะมันจะกลายเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งองค์กร ที่มีแผนรองรับที่ชัดเจนครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นคำถามที่น่าจะทำให้พวกเราทุกคนได้ฉุกคิดกันนะครับ
ใช่เลยครับ เมื่อวิกฤตมาถึงเราอยากจะมีแผนที่อยู่ในมือ หรือจะเลือกด้นสดกันหน้างาน ผมเชื่อว่าพวกเราชาวไอทีทุกคนรู้คำตอบดีอยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับความร่วมมือของทุกท่านล่วงหน้านะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ